แปลว่า ขึ้นซับไตเติลให้แม่ด้วยสิ เห่านี่แปลว่าอะไรลูก ส่งขนมมาให้แม่ ส่งข้าวมาให้เน่ เน่หิว อย่างนี้เหรอ แปลให้ฟังด้วยหน่อย พูดว่าอะไร เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ พูดว่าอะไร นู่น อยู่รอบทิศทาง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น <laughs> เห็นแต่ตา โอ้ย รอบโต๊ะกินข้าว มีแต่หมากับหมา โอ้ย หิวดิ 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 จะกัดกัน จะกัดกันละ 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 อย่ากัดพี่เขานะ เขาสมเป็นพี่ด้วยเนี่ย เขาสมเป็นพี่ ให้เขาเหยียบหน้าเหยียบตา เออ นั่น มากัดกันนี่ รักกัน รักกันจริงๆ หยอกกัน อื้อหือ ตอนนั้นคาปูก็ทำแบบนี้ให้มาเน่เหมือนกันน่ะ นี่ไง ไงข้อน่ะ มาเน่ก็ชอบอ่ะ เออ มาเน่ เห็นเน่คิดถึงมาเน่มากเลยอ่ะ แต่ว่ามาเน่ไม่ดื้อขนาดเนี้ย <laughs> มาเน่ไม่ดื้อขนาดเนี้ย คาปูกินอะไร คาปู นี่มันเคี้ยวอะไรวะ คาปู เอ็งกินอะไรอ่ะ เคี้ยวอะไรวะ เป็นโรคผิวหนัง เมื่อไหร่จะหาย เมื่อไหร่จะหาย กินทุกขนาด เอ้ย จ๊ะเอ๋ โอ้โห แม่สาวสวย แม่เสือสาว โอ้ย ไปไหนกัน ไปไหนกัน เอ้ย หยุด ไม่ได้หยุด อ๋อ มันเป็นเม็ดแมงมังคุด โอ้ เม็ดมังคุด ก็จนแตกเลยอะ นึกว่ากินอะไร อือหือ โอ้ย ต้นไม้แม่ โตแล้วนะเนี่ย พอแล้วมาว่างใส่ไว้ ซื้อมันติดอยู่เปล่าวะ ต้นอะโวคาโดจ้า ต้นอะโวคาโดแบบโดนทิ้ง แบบแล้วแต่ชะตากรรม
ไข่เนี่ย ไข่มันนำหมดอยู่ ผมไข่เนี่ยเราใส่มันกัน
ไม่ได้ใส่ใจ ทิ้งๆ ขว้างๆ จะไอ้สามตัว หิวมาก เฮ้ย เสียงอะไร ไปไหนนะแม่ เฮ้ย ยังไม่ได้เช็คเงินเลยอ่ะ เดี๋ยวเช็คเงินตู้ก่อน